สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ แหนมหมูนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้ส่วนประกอบดังนี้นะคะ ก็จะมีสันนอกหมูนะคะ หกร้อย กรัมนะคะ เราได้สันนอกหมูเราก็เอามานำหั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้น แล้วแต่ความชอบเนาะ บางคนก็จะชอบแบบสับละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะหั่นแบบเป็นชิ้นค่ะ เพราะว่ามันจะได้ทอดกินง่ายเนาะ ทีนี้เราก็จะนำหมู หกร้อย กรัมมาค่ะ มาหั่นนะคะ เราเราก็จะหั่นหมูให้จนหมดเลยค่ะ หั่นหมูค่ะ เมื่อเราหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูมาลงกะละมังเลยจ้า แล้วเราก็จะใส่อะไรบ้าง ใส่เกลือแกงนะคะ ใส่หนึ่งช้อนแกง แล้วก็จะมีผงชูรสนะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ ให้มันมีรสชาตินิดหน่อยเนาะ นั่นนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งนี่ก็คือเอาไป ใส่น้ำหรือล้างน้ำก่อนหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวอะค่ะ ไม่เกาะตัวกันนะคะ ไม่จับตัวกันเวลาเราทำ แหนมนะคะ ข้าวมันจะได้แตกตัวค่ะแล้วเราก็จะใส่กระเทียมนะคะ โขลกหยาบนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าส่วนของเนื้อหมูและเครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปให้เข้ากันนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ส่วนเวลาเราทำถ้าบ้านไหนหรือครัวไหนไม่มีข้าวเหนียวนะคะ ให้ใช้ข้าวสวยได้นะคะ เพราะว่ามันก็คือข้าวเหมือนกันเนาะ ส่วนผสมของแหนมคือมันก็ จะขาดข้าวไม่ได้เนาะ เออ เราก็ใช้ทดแทนกันได้ค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าไปจนมันเข้าที่แบบได้ที่พอดีอะค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีกำลังพอดีค่ะ คลุกไปเลยจ้ะ เราก็คลุกมาถึง สิบห้า นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือส่วนผสมเข้ากันแล้ว ทีนี้เสร็จเราก็จะนำแหนมที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ มาใส่ในถุงค่ะ คือถ้าใครมีถุงซีลสุญญากาศก็ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ถุงแกงบ้านเรานี่แหละค่ะง่ายๆ เราก็จะใช้แหนมหมูนะคะ เข้าไปในถุงแกงถุงใสนี่แหละค่ะ พอเราใส่เข้าไปนะคะ ก็คืออันนี้ทำกินเองเนาะ เราก็ใส่ถุงเดียวได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราทำแบบ เออ ทำขายอะไรเงี้ย ก็จะเป็นถุงเล็กๆนะคะ อันนี้คือหลังจากนั้นนะคะ เราใส่หมูเข้าไปแล้ว แล้วเราก็จะทำการไล่ลมออกจากถุงนะคะ แล้วเราก็จะบิดถุงอะค่ะ ให้มันแน่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะรีดตัวถุงอะค่ะ ไม่ให้มีลมนะคะ อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะหมุนถุงค่ะ หมุนถุงนะคะ หมุนให้มันแน่นนะคะ แล้วเราก็จะนำหนังยางนะคะ มารัดตรงปากถุงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บ หลังจากเรารัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ อุณหภูมิห้องหนึ่งคืนนี้ใครไม่กินเปรี้ยวกำลังพอดีนะคะ แต่ถ้าใครกินเปรี้ยวก็สองคืนค่ะ อุณหภูมิห้อง หลังจากนั้นก็นำใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวแล้วก็ เสียได้นะคะ มันจะเปรี้ยวเกินไปค่ะ กลัวท้องเสียเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เอาไปลองทำดูนะคะ